สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเดี่ยวสี่กันนะครับ เดี่ยวสี่กับเพื่อนๆในแคนครับผม ก็คือว่า ในด่านอุโมงค์น้ำครับ อะไรก็ได้ครับ จี้อะไรก็ได้ครับ แต่ช่วงนี้อุโมงค์น้ำครับ มีจี้อารีน่าครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวขอผมจัดจี้กันนะครับ โอเค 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 งั้นเราเอาต้องเอาหมวกก่อนครับ หมวกครับ แล้วก็อันนี้ดูดครับ อันนี้ฟองสบู่ครับ เอออันนี้ อ่ะ อันนี้ดีกว่าครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมจะเป็นตัดหนังฟ้าแป้นฟ้าครับ โอเค ตัวที่ผมจะเล่นก็คือ อ่า ตัวที่ผมจะเล่นนะครับก็คือ ชาร์ลอตครับ เอ้แต่ชาร์ลอตไม่มีแปลนนี่ ไงดีวะ อ่า อ่าไงดีอ่ะ อืมเดี๋ยวก่อนนะครับ ชาร์ลอตไม่มีแปลน อันนี้เด้งเด้งไปในแถวเดียวกันก็ได้ อันนี้ฟอง อ่าไงดีอ่ะ อืมอืมโอเคครับงั้นผมลองเล่นหนูน้อยหมวกแดงก่อนครับ ตาแรกครับ ไงดี อ่ะ เอาเป็นเนี่ยครับ เปลี่ยนจากแปลนฟ้าเป็นอุปกรณ์เขียนแบบคู่มือไกด์ผิดพลาดแล้วกันครับ โอเคครับในอุโมงค์น้ำนะครับ โอเค เราจะเชิญเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันครับ นี่ครับในอุโมงค์น้ำครับ เดี่ยวสี่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค โอเคครับ อ่ากอล์ฟครับ มาครับ แล้วก็น้อง ต้องรอดูก่อนนะครับว่า กั้งเขาจะเล่น น้องกั้งเขาจะเล่นไหมครับ เพราะว่า เพราะว่ามันน้องกั้งเขาไม่มีจี้อารีน่านะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับ ว่าไว้คราวหน้าแล้วกัน น้องกั้งเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับ โอเค อาจจะเล่นแค่เกมเดียวนะครับ หรือสองเกมนะครับ โอเคครับ เริ่มมาเลยครับ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่า ว้าว
ได้เล่นเป็น
มีความหลากหลายในตัวละครนะครับ น้องแมทก็เล่นเป็น นั่นครับ เป็น เทพโอดินครับ แล้วก็ น้องคนนี้ น้องแนทหรือน้องอ่าจะเล่นน้องแนทแล้วกันครับ เล่นเป็นดาร์คโคอี้ครับ แล้วก็น้องกอฟเล่นเป็นไวท์คอนสแตนตินครับ โอเคครับ ก็มีหมวกครับ ก็มี อ่าดูดครับ แล้วก็ ไอ้นั่นครับธงแห่งผู้ครอบครองครับ แล้วก็ หลุมดำครับ ส่วนน้องน้องแมทน้องแนทครับ เล่นเป็น หมวกครับ แล้วก็คุมเต่า เอ้ย ฟองสบู่ครับ แล้วก็แปนครับ แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบผิดพลาดครับ โอเคครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ส่วนน้องก๊อฟครับ ก็มี อ๋อ คุมเต่าของเขาไว้คอนสแตนตินเขาติดตัวแล้วครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ปืนฟองครับ แล้วก็ ดูดครับ ใช่ไหม อ่าดูดครับ แล้วก็ นั่นครับ อะไรนะ แปนครับ แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบ แปนฟ้าครับนั่นเอง โอเค น้องแมทหลุดแล้วครับ อย่างนี้ก็ตกก่อนร้านสิครับ โอเค น้องแนทครับ เบิร์นหกครับ แปนไม่ออกครับ อ๋อ คุมเต่าออกครับ ดูดครับ ตายแล้ว น้องแมทเรา เรียบร้อยครับงานนี้ โอเคครับ ผมไปสิบสองครับ อ่า โอเคครับ งั้น ผมจะลองเบิ้ลสองครับ ได้ไหม ไม่ได้ครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เป็นน้องก๊อฟครับ ไวท์คอนสแตนตินครับ เบิ้ลสิบสองลง <laughs> ลงเมืองเราแล้วก็ ติดหลุมดำครับ เอ้ย ติดฟองสบู่ครับ เวรกรรมครับงานนี้ เบิ้ลสองครับ น่าจะ น่าจะยังสู้ต่อไหมครับ ยังสู้ต่อครับ นี่คือตาแรกนะครับ ผมสงสารน้องกอล์ฟจังเลย เขาเบิ้ลสองลงเกาะไหมเนี่ย ออกเกาะด้วยครับ ไงต่อเอ่ย สิบเอ็ดครับ ยังไงก็ซื้อเมืองไม่ได้อยู่ดีครับ โอเค น้องแมทครับ สิบครับ หลุมดำครับ ใช่นางฟ้าปะ มีตัดนางฟ้าไหม ไม่มีครับ โอเค แปดครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลอง เบิ้ลสี่ครับ โอ้ ได้หกซะงั้นอะ เวรกรรม ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ โอเค น้องก๊อฟว่าไง <laughs> น้องก๊อฟ อยู่ในฐานะลำบากครับ เบิ้ลสิบสองมาแล้วครับ เบิ้ลสิบสองมา สร้างเมืองไม่ได้ครับ ไม่มีเงินครับ จะเบิ้ลสิบสองต่อไหมครับ สองต่อครับ โอ้โห ยังไงดีครับ สร้างเมืองไหมครับ อ๋อ ดันครับผม ดันผมไปด้วยครับ
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
เราก็ได้แลนด์มาร์คฟรีด้วยครับ
สิบสอง
น้องก๊อฟสิบสองครับ แล้วก็ตกเกาะล้านครับ ไงครับ ไงครับ เก้าครับ ยังไงครับ ถ้าสร้างสามหลัง ออกไหม ไม่ออกครับ น้องแมท auto ไปแล้วครับ ขอให้เกมอวยครับ
สิบสอง
งานนี้ก็ตายสิครับ น้องเขาไม่อยู่ครับ ห้าครับ แล้วก็เด้งไหมครับ ไม่เด้งครับ อ่า น้องแนทไปเอาเมืองครับ จากนั้นผมต้องทำไงดี เบิ้ลสองครับ ได้ไหม ไม่ได้ครับ โอเคครับ เก้าครับ เอาแล้ว ไม่เดินครับ เพราะว่า อ่า โอเคครับ ไม่มีเงินครับ ต้องทอยครับ แล้วยังไงเอ่ย หมวกออกอีกแล้วอ่ะ แย่เลยทีนี้ แย่ทุกคนครับ เด้งครับ น้องก๊อฟไปแล้วครับ เวรกรรม น้องแมทก็ไปครับ อ๋อ ยังไม่ไปครับ น้องแมท สามครับ เจ็ดซะงั้นครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ อ่า เรายังได้ไปเมือง โอ้ย อ่า งั้นผมไม่ฆ่าแล้วกันครับ <laughs> สงสาร <laughs> โอเคครับ ห้าครับ โอเค เบิ้ลสองครับ อือหือ หมวกออกดีจังเลย
ที่จะช่องที่หนึ่ง
โอเคครับไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อครับ ไม่ออกครับหมวก โอเคครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ตาผมแล้วครับโอเคครับผมไปสิบสองครับ โอ้ยทอยผิดเวน อ่าตรงนี้นะครับเสือกทอยผิดซะงั้นนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไงเอ่ยเจ็ดครับ ไม่หรอครับ โอเค โอเค รอดไปครับน้องก๊อฟ
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> โอ้ยออกดีจังเลย ดูดครับดูตรงไหนครับอ๋อ โอเคงั้นผมว่าผมอะ
ตาฉันแล้ว
ต้องลงเกาะล้านครับ ไม่ได้ครับผม ไม่เป็นไรครับ โอเคน้องแมทคงหลุดนะครับน่าจะแบตหมดหรือเปล่า สิบครับ เด้งครับแล้วให้ตรงนั้นโอ้ยเวรกรรม <laughs> โชคดีครับโชคดีเกินเอาละครับ มีเด้งไม่ไม่มีเด้งครับผม โอเคงั้นผมเอาไงดีครับเนี่ย เจ็ดไหมครับ โอเคครับ แล้วก็ นี้ครับ ได้ไหม อ่า ตรงนี้ครับ อ๋อไม่ออกครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกครับ ผมก็ไปเก้าแล้วครับ น้องก็ว่าไงเอ่ย ปั๊มน้ำครับ ไปไหนครับ ไปยังเมืองคูณสองห้างสรรพสินค้านั่นเอง ออกไหม อ๋อไม่ต้องออกก็ได้ครับ เพราะถ้าเด้งอ่ะก็ตาย ตกเมืองเราครับ <laughs> โอเคงั้นผมจะไปไหนดีอ่ะ อ่าสิบครับได้ไหมสิบสองแน่เลยเวรกรรม
สิบสอง
โอเคไม่เป็นไรครับ โอเค
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วไงอ่ะเบิ้ลสองไหม โอเคครับเบิ้ลสองครับ
สอง
โอเคครับจากนั้นผมจะสิบเอ็ดนะ สิบสองซะงั้นอ่ะ
สิบสอง
มันก็ตายสิเรา เฮ้ย
ใช้การ
โอเค <laughs> ไม่เด้งครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ไม่เด้งครับ ดวงกำลังมาครับผมดวงกำลังมาครับ สิบสองมาแล้วครับ น้องแนทสิบสองมาแล้วครับ นาตาลัส เก้าครับอุ้ยดูด หนึ่งสองสามสี่ดูดโดนเราด้วยสิ เวละ โอ้ยเวรกรรม ทั้งคู่เลยครับ
การป้องกันนะ
ต้องโกรธหน่อย ใช่ไหมใช้เหอะ
ไม่นะ ตาฉันแล้ว
งั้นผมจะลอง สิบสองไหม
สิบสองไม่นะ
โอเคครับงั้นไงต่อดีอ่ะเอ้ยสี่
สี่
เขินหน่อย ไม่ต้องสร้าง เปิดแบบนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตบมือครับ <laughs> น้องก๊อฟ บ๊ายบาย ไหนๆครับ เอาไงครับ
ตาฉันแล้ว
งั้นผมจะลองเป็น สี่แล้วกันครับ โอเคครับ <laughs> เอาระเบิดสามครั้งแล้วเหรอ เวน เอาไงครับ นางฟ้าครับ ไม่ตัดครับ หกแล้วครับ กันเกาะครับ <laughs> แต่เราไม่จบเกาะนะครับ โอเคครับ ผมได้แปดครับ อ่าโอเคครับ งั้นก็ลงตรงนี้ครับ อย่าพึ่งครับ โอเค เราเห็นอะไรสนุกสนุกแล้วครับ น้องเขาเบิ้ลสองครับ น้องเขาเบิ้ลสองครับ เจ็ดครับ ลงแลนด์มาร์คเราครับ จากนั้นผมก็ต้องสิบเอ็ดครับ ได้ไหมสิบเอ็ดครับ เย้ ได้เวลาแล้ว ไปครับ อ่าครับ น้องเขาสู้ครับ อ๋อ ฟองสบู่ไม่ออกเหรอ ไปเก้าครับ ดูดผมครับคราวนี้
ตาฉันแล้ว
เอาอ๋อ แต่ไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีเงินครับ ผมก็สิบสิครับ สิบเอ็ดซะงั้นนะโอ้ย จากนั้นก็แลกเปลี่ยนเมืองครับ เราแลกไม่ได้ครับ เพราะว่า มันเป็นกติกาครับ ข้ามจบครับ เราสามารถจบเกาะได้เลยนะครับเนี่ย ทัวร์ครับ น้องเข้าไปสิบครับ ผมคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้วครับ เจ็ดครับ ได้ไหม ได้ครับ <laughs> จากนั้นก็ต้องจบแล้วล่ะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ โอเค ป่ะ
มาเลย
ตาหนึ่งครับ ให้เพื่อนๆแก้มือครับ เผื่อเพื่อนๆอยากจะแก้มือกันนะครับ โอเคครับ
มาเลยมาเลย
อ๋อ กดผิด กดผิด โอเคครับ ไปดูก่อนครับ อ่า อืม อ่า กั้ง น้องกั้งเขาคงไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าออกเนาะ อ่ะ ผมลองชวนน้องเดียแล้วก็ทุกคนครับ ดูสิครับว่าเขาจะเล่นไหมอีกรอบหนึ่ง อ่า น้องก๊อฟมาครับ น้องแมทมาครับ จะมาไหมครับ อีกตาหนึ่งครับ โอเคครับ มาครบครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเล่นตัวไหนดีครับ ฮาฮาดีไหม ฮาฮาดีไหม สายฮาดีไหม เอ่อ ตัวไหนดีนะ เออ รู้ละ ตัวไหนดี โอเคครับ งั้นผมจะเล่นตัว <laughs> ไวอลิสที่ถูกปลุกครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเคครับตอนนี้น้องก๊อฟยังไม่พร้อมครับ น้องแมทก็ยังไม่พร้อมครับ โอเค ยังไม่พร้อมกันหมดเลยครับ เดี๋ยวเลือกก่อน เอาตัวไหนดีอะ อู้อู้อีเจี๊ยบ ถ้าอีเจี๊ยบหรอ อีเจี๊ยบ เอาไงดีอะ ดูก่อน ดูก่อน โอเค เอาไว้อลิสนี่แหละ
มาเลยมาเลย
โอเคครับ งั้นไปแล้วนะครับ
เริ่มเกม
อืม
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็มีคนเปลี่ยนมาใช้หนูน้อยหมวกแดงครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ใครเอ่ย น้องก๊อฟครับ ใช้หนูน้อยหมวกแดง นอกนั้นคนอื่นใช้เซตเดิมเลยครับ
ตาฉันแล้ว
โอเคครับ งั้นผมไปสิบสองครับ
double สิบสอง
สวัสดีเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับที่มาเล่นด้วยกัน
ตาฉันแล้ว
เพื่อนสองครับ ได้ไหม
สอง
ออกไหมครับ ออกไหมครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกเลยอ่ะ ทำไมไม่ออกเลยอ่ะ สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด
ออกเถอะ สักตาหนึ่งได้ไหม สักตาหนึ่งออกเถอะ
ที่จะสร้าง
โอ้ย ไม่ออกเลยแบบแปน กี่เปอร์เซ็นต์วันนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แน่
สิบสอง
โอ้ โดนแย่งเมืองเลย
เย้
โอเคครับ ก็มีน้อง
สร้างแลนด์มาร์ค
น้องก๊อฟ น้อง น้องแมทก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นใช้เป็นตัวเนี้ยครับ <laughs> สร้างหลุมดำครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลีโอนาร์ดครับ แล้วก็น้องก๊อฟก็เปลี่ยนมาใช้หนูน้อยหมวกแดงครับ เซตก็จะเป็นหมวกครับ หมวกฟ้าครับ ออกเกาะครับ เด้งครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้คู่ขี้ครับ แล้วก็ อื แกนแม่เหล็กมฤตยูครับสร้างเมืองคูณสองคูณสี่คูณแปดครับและอีกอย่างก็คือ ฟองสบู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอาละครับธงออกครับ แน่ เบิ้ลสองครับเอ้ยเบิ้ลหกครับ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมไปอะไรครับแปดครับโหเอาทุกเมืองเลยอะ เอาทุกเมืองเลยต้องโกรธหน่อย จากนั้นครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมครับไว้อลิครับ ต้องเบิ้ลสองหน่อยเผื่อแลนด์มาร์กออกออกไหม ออกไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกเลย ชีวิตดันทดเหลือเกิน
เสี่ยงดวง
ถ้าเปลี่ยนเมืองครับอืมไม่แลกอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เอาไงดีวะ เอาไงดีอ่ะ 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 สามแล้วกันครับ โอเค เอาเมืองซะหน่อย โอเคครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลสองครับ
สอง
น้องก็เบิ้ลสองครับ เอา ตอนแรกนึกว่าจะเอาเมืองเรานะเนี่ย ถ้าน้องก็เอาเมืองเราอ่ะ ก็จะได้เป็นแลนด์มาร์คแล้วครับแล้วก็จะโดนกักตัวเลยครับ เสียดาย
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
น้องแมทว่าไงครับ ตาน้องก๊อฟอยู่ใช่ไหม โอเคน้องก๊อฟทอยสิบเอ็ดครับ อืมเอาไงเอ่ย เอาไงครับ สร้างเมืองเหอะ เปิดวาล์วน้ำครับ อ๋อ อ๋ออ๋อน้องเขาตั้งใจจะให้กระเด้งเมืองครับให้เด้งไปยังเมืองนั้นครับแต่เสียดายที่มันไม่ออกครับ น้องแมทก็เลยได้เมืองไปเลยครับ สิบครับ ผมต้องเบิ้ลสี่แล้วกันครับ เรียบร้อยครับ
ตาฉันแล้ว
แปดไม่ออกนะครับ โอเคครับ
สิบสอง
จากนั้น
เลือกพื้นที่ที่ต้อง
ผมก็ต้องลงเก้าครับ เรียบร้อยครับ <laughs> แล้วผมก็ต้องเปิดวาล์วนะครับแล้วก็มาตรงนี้ครับ <laughs> เด้งครับแล้วก็ลงตรงนี้ครับ ตายครับ
ตาฉันแล้ว
ต่อไปครับ น้องกอล์ฟครับ น้องกอล์ฟว่าไงครับ เก้าครับเพื่อเอาเกาะครับ อืม ครับ น้องแมทครับ สิบครับ ลงการ์ดดวงครับ
เสี่ยงดวง
การ์ดนางฟ้าครับ โอ้ได้การ์ดนางฟ้าครับ ต่อไปตาเนี้ยแหละครับ
หก
เป็นไงครับ ตานางฟ้าออกไหมครับ ตานางฟ้าออกไหมครับ
ฉันแล้ว
ออกครับ ไปแล้วครับ งั้นผมเอาไปสิบสองครับ
สิบสอง
โอเคครับ และอย่าเพิ่งสร้างนะครับ
ตาฉันแล้ว
หกครับ แค่นี้ต้องชำระครับ เรียงตัวครับ
เรื่องพิเศษวะ
ลงครับ
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
เอาครับ
ยึดพื้นที่สร้างแล้วนะ
เด้งไหมครับ ไม่เด้งครับ เด้งแต่ฟองสบู่ครับ เสียดายไม่เด้งครับ
ตาฉันแล้ว
แต่ตานางฟ้าไม่ออกนะครับ ต้องขอโทษน้องกอฟด้วยนะครับ เบิ้ลสองครับ
สอง
โอ้ย ลงมาคูณสองคูณแปดคูณ <laughs> โอ้ย สู้สู้ มีความสู้ ไงต่อ ไงต่อ สิบเอ็ดครับ ได้เกาะครับ สองเกาะแล้วครับ แต่จบสายวิกไม่ได้นะครับ น้องแมทครับ ลงเหอะ สิบสองครับ โอ้ย เวรกรรมละ ผมว่าเขาต้องดันน้ำไปตกเมืองของตัวเองแน่เลย แต่อย่าลืมนะครับว่าตาต่อไปเขาต้องทอยทอยต่อครับ เขาดักรออยู่ตรงนั้นไม่ได้ครับ <laughs> อะไรครับ สิบเอ็ด โอ้ มีการฆ่ากันเกิดขึ้นครับ เอาละครับ ตอนนี้ สงสารน้องก๊อฟมากเลย
ตาฉันแล้ว
โอเคครับ เขายังไม่เป็นไรครับ งั้นผมจะลองสิบก่อน เบิ้ลได้ไหม โอ้ ไม่ได้ซะงั้นอะโอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ งั้นตรงนี้ครับ เราก็เลื่อนน้ำมาตรงนี้ครับ โอเค ตามนั้นครับ จากนั้น เบิ้ลหกครับ โอ้ย เปลี่ยนทิศทางน้ำของเราซะงั้นน่ะ โหดร้าย เดี๋ยวก่อน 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 สิบสองครับ
สิบสอง
มีเด้งไหมครับ มีเด้งครับ ออกไหม
ตาฉันแล้ว
อ๋อ ไม่ออกครับผม งั้นผมควรจะเอาอะไรดี สิบได้ไหม เสียดายครับ ไม่เบิ้ลครับ ตอนนี้แหละครับ
เลือกพื้นที่พิเศษ
เปิดน้ำตรงนี้ก่อนครับ น้องก๊อฟจะต้องหาวิธีการแก้แค้นให้ได้ครับ
ไม่นะยึดพื้นที่
โอเคครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
น้องกอฟว่าไงครับ ลงตรงนั้นครับ แต่จะมีเงินซื้อไหม ไม่มีเงินซื้ออยู่ดี โอเค จะเด้งไหมครับ ถ้าเด้งนี่ก็ยังพอได้เงินครับ เด้งไหม เด้งครับ คูณสี่ครับ งานนี้กรรมก็มาตกที่น้องแมทครับ เสียดายตัดนางฟ้าไม่มีครับ ไม่งั้นตายไปแล้วครับ โอเคครับ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ งั้นผมไปสิบสองครับ
double สิบสอง
สิบสองครับ โอเค เลื่อนตรงนี้ครับ แล้วก็เปิดบ่อน้ำมาตรงนี้ทีครับ
น้ำ
โอเคครับ จากนั้นผมจะลองเบิ้ลสองไหม
แล้ว
ได้ไหม ได้ครับ
double สอง
แล้วก็จบเกมครับ
วางน้ำ
<laughs> ขอโทษนะครับ <laughs> โอเคครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ แล้วจากนั้นผมก็จะไปสิบครับ
สิบ
แล้วก็มาจบเกมกันเลยดีกว่าครับ
ฉันเปิดวาล์วน้ำ
สวัสดีครับทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าเกมนี้ผมชนะครับ อาจจะเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าจี้นั่นก็ได้ครับ จี้อะไรนะ จี้อารีน่าครับ อ่ะโอเคครับเป็นเกมสุดท้ายแล้วกันครับ โอเคครับ งั้นขอบคุณเพื่อนๆครับ ทุกคนนะครับ น้องๆทุกคนที่มาเล่นกับผมนะครับ ก็คือน้องแมทครับ น้องน้องกอล์ฟนี่ครับ แล้วก็น้องแนทปะถ้าเรียกผิดยังไงก็มาเม้นใต้คลิปดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ